ดำพี่น้อง ถ้ากันหนีน้ำมัน นอน เตรียม น้ำมาใส่ก่อน สบายดีพี่น้อง วันนี้มาไว้มาเกลือเป็ดพี่น้องเลย มีซองล็อกพี่น้องของเป็ดอะตัวนี้เป็ดอันนี้เฮา เป็ดลาดกับเป็ดอันเก็บไข่พี่น้องเลย อันนี้แม่นนะนะพี่น้อง คอกเป็ด ปีนี้ได้คอกเป็ด <laughs> เพราะว่าแต่ละปีนะมีคอกเป็ด มีแต่ว่ามันเป็นอะไรแยงธรรมดาพี่น้องก็เที่ยวออกเที่ยวแต่ออกเนาะ ปีนี้คือสิง่ายแน่เพราะว่า เฮ็ดดีเนาะปีนี้คือสิบ่ได้ออกไปทุ่งนาคันออกไปทุ่งนาแบบว่าหมาก็คุบนะพี่น้องตายอยู่ในคันนาเนาะหมาไล่มัน ปีนี้คิดว่า <laughs> คือสิบ่ได้กังวลเรื่องเป็ดนะพี่น้องแต่ก่อนจะหน่อยเป็ดออกแล้ว เป็ดออกแล้วเนาะเพราะว่าคอกมันบ่ดี มันนี่ดีแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวใดมันบินเท่ากับอันนะเท่ากับตัด ปีกมันออกเนาะมันก็เลยบินบ่ได้ อันนี้แม่นคอกเป็ดนี่แม่นไม้ได้จากที่ว่าอันมาไว้นี่ ไป ไปรับจ้างเอาเนาะพี่น้อง ไปรับจ้างเลื่อยไม้ เลื่อยไม้เอาไม้เนาะ เพิ่นเอาให้ เพิ่นเอาให้อยู่ต้นหนึ่งแต่ว่าไปเลื่อยสองคนเพิ่นก็เลยให้ผู้ละสองเอ้ยสองต้นแต่ว่าถือผู้ละต้นเนาะพี่น้อง ต้นที่ได้มากก็มาเฮ็ดคอกเป็ดนี่แหละพี่น้องเบิดต้นเลยก็ได้คอกเป็ด เพราะว่าบ่มีไม้เพิ่นเลื่อยเอาเนาะ เพิ่นรับจ้างเลื่อยเอา เลื่อยก็แม่นของเพิ่นน้ำมันของเพิ่นมีแต่เหือแห้งเนาะ มีแต่เหือแห้งที่ว่าไปแลกเปลี่ยนเอาไม้เพิ่น แต่ว่าก็ยังบ่แล้วสมบูรณ์เพราะว่ายังบ่ทันได้มุงเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้มุงมุงผ้านี่ขาดๆไปก่อนเนาะเพราะว่าจักหน่อยก็ฝนตกลงมานี่ก็ย้านมันจ่องจ่องฝน นี่พี่น้อง มุงอันนี้เนาะ ผมมันได้ชนผมช่วงนี้ช่วงนี้คะแนนแต่ว่าพ้นบ่ตกพี่น้อง มันก็ชนอยู่นี่แล้วเต็มอยู่หาจนแปลนเนาะ แปลนแต่ทางนั้นเอาศาสตร์ <laughs> มันยังบ่ทันมีหยังกะซีพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของนั่นต่อ นี่ของเป็ดละ เออเป็ดฟูเนาะตัวนี้เนาะ มันนี่ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งคอกนี้เนาะ มันเป็นเป็ดอันนี้เป็นละ อ้ายก็จะ ทางกัน อันนี้คือเนี่ย <laughs> พี่น้อง พี่น้องเค้กไปเสียครัว อันนี้คือเนี่ยมึงของนี่เนาะพี่น้องกันแดดซะก่อนแต่ว่ากันพ้นมาอยู่เนาะน้ำมุงอันนี้เอาไว้ก่อน ยังบ่ทันได้นะนี่มีแนวยังบ่ได้งบเนาะพี่น้อง ต้องมุงอันนี้ไปก่อน มุงสังกะสีแล้วมันก็สิง่ายยามฝน ใบยังขึ้นต้นข้อเลยเนาะ เป็ดเฮาก็จักเกลือจักโตยังบ่ได้นับมึงเลยพี่น้องเดี๋ยวสินับมึงก่อนเนาะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองตัวเป็ด สิบสอง สามตัวเนาะ เป็ดอันละสิบสามตัว เป็ดเก็บไข่ ตัว หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว เก้าตัว มันก็เริ่มแป้นอยู่เลยเพราะว่าครั้งเป็ดใส่มันเหยียบไปเหยียบมาแป้นเลยพี่น้องมาโอยกันไปปุ้ง แป้นเลย เดี๋ยวจะไปให้ไปเบิ่งไม้ที่เฮาสิคอกเป็ดนี่พี่น้องความ ความสูงนี่สองเมตรเด้พี่น้องถ่วมหัวเนาะ สองเมตร แต่ว่า อันหูนี่ก็สิว่าล้มสามนิ้วเนาะพอดีเป็ดเป็ดออกบ่ได้ อันนี้เรา เอาเป็นไม้สังไผ่เฮ็ดพี่น้องหานำบ่ทันหาไม้แบบ เนื้อแบบเดียวกันนำบ่ทันก็เลย ใส่ไม้สังไผ่แต่ว่าไม้สังไผ่กับไม้อ่อนนะพี่น้องแก้ไขไปก่อน แก้ไขไปก่อนเพราะว่ามันถ้าเฮาสิหาเอามันก็ บ่ทันเนาะจักหน่อยตกกะ ใส่ไม้ไผ่ไปก่อนแล้วปีหน้าจังสิเลื่อยมา ไปหาไม้ได้มาจังสิมาแถมใส่พี่น้อง เอามาตอก แมะใส่กันเนาะ ยามน้ำนี่คือสิเป็นน้ำเป็นอันนั้นเบิดพี่น้องไอ้แถวนี้กันเลย ค่ำแล้ววันนี้เนาะ สิบอกพี่น้องว่าอันนี้ความยาวนี่สำคัญพี่น้อง แต่ว่า บ่สั้นบ่ยาวเนาะ ด้านละแปด แปดเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตร ส่วนหลักสิเป็นคือแปดเมตรพี่น้อง ไปทางนี้ก็ แปดเมตร ด้านนั้นก็แปดเมตรพี่น้อง แปดเมตรทั้งเปิดทั้งสี่ด้านเลยเนาะมาใส่ไม้ลายเติบอยู่ ของหนึ่งเมตรหนึ่งต่อสิบอันพี่น้องสิบไม้นิ้ว เป็นไม้ย่างเนาะตอนแรกก็ยาวยาวพี่น้อง ลงมานี่ เป็นไม้สั้นมันเบิดเนาะเอาทอนปลายมาเฮ็ด ก็สิตัวต่ำตัวสูง สุดท้ายมาก็เอาไม้เสียใส่น้ำเนาะ มันเต้นขึ้นได้นี่ เกลือยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าพี่น้องปิด มาดู เป็ดเก็บไข่ยังบ่ได้ยังบ่ได้ไข่ย้อนว่า ย้อนว่าบ่ได้กินหัวอาหารเกลือแต่ห้ำอย่างเดียวเนาะพี่น้อง หัวอาหารก็สอบหนึ่งประมาณหกร้อยส่วนนี้ถาม ยังมีเงินซื้อกินกำลังกินห้ำไปก่อนเนาะ <coughs> ยังข้างนอกจะเป็นหมอนั่น หมอต้ม ต้มต้นกล้วยให้เป็ดกิน แต่ก็จักสิเป็นอย่างไรแล้วเนาะเขาจะต้มให้หมูแต่ว่าบ่ให้มาต้มมันนะ ต้มให้เป็ดกินเอาใส่อ่อนๆมันเนาะพักพักพัก ต้ม ต้มให้เป็ดกิน หลายมือแล้วพี่เนาะบ่ได้ต้ม ข้างไว้เคียงไว้เนาะ พาเราเบิ่งด้านนอกพี่เนาะ เขามีแต่ต้นกล้วยเนาะว่าอยู่ในป่ากล้วย อืม <laughs> ไม่หมักม่วงคักเลย สงสัยแม่น้องวิมาปลูกว่าไอ้เอามาเทแล้วสิเอาขี้เลื่อยมาถมได้ยินแล้วบ่ ขี้เลื่อยมาถมละมัน เกิดหน่อมาแล้วจึงสิเอาไปปลูกอยู่หน้าพุ่นน่ะ อยู่ทางด้านนอกก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ผ้าสแลนซื้อมาอ้อมสวนเนาะเอามาอันนี้ มาขังไว้พอได้ให้มันชนห่มก่อน แต่ก็ยังอันนั้นอยู่มันมันบ่ได้มืดคือผ้าใบเนาะ ด้านนอกก็สิเป็นแบบนี้ก็งามอยู่เนาะพี่น้องเอามานี่เฮ็ดกะ มื้อนี้มาไว้ไปยาม ยาม อยู่ทางหากะมาเนาะ ยามทางออกทางเข้าบ้าน เกลือเป็ดเนาะยามเช้าเกลือเป็ด อันนี้เป็น อันนะ เป็ดคนให้แตกพี่น้องนี่ค่ะขาเบิ่งเนาะ อันนี้เป็น ก้นให้แตก อืม อุ้ย บ่ได้ เบิ่งไก่ก่อนพี่น้องไก่ตกไห อ่าได้ยังลงไห ขึ้นได้บ่บาด อ่า เฮ้ย บินมาแล้วตกลงไหพี่น้องไก่กันเลย ลอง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  ใครแต่มันง่อยคอได้ ได้เสียขึ้นเนาะ อย่าจับ ตกน้ำโอ้ย เออเปียกหมอดยอด ไก่อาบน้ำ น้ำย่อยใส่สะพี่น้อง โอ้คอมเมนต์ตกกลางกลางคืนนี่เช็ดนี่ใครอยู่นี่ตกกลางเวน ไปได้บ่บัดนี้ โอ้ย เงาต่อช่อเลยป่ะ เว้ย ถ้าตกแต่เฮงบ่ได้ หากตกกี่นี่ อันนี้แม่นอ่างน้ำ อ่างก้นให้แตกพี่น้องมาให้เป็ดอ่ะนะ เป็ด ลิ้นแต่ยังบ่ตึบ่เลิกเนาะ ก็เป็นอันนะท่อ ท่อของน้ำนะพี่น้องสิเลิก ได้ตัวน้ำมากเดี๋ยวเป็ดก็สิเกี่ยงเนาะลิ้นน้ำได้ อืมตกน้ำ หลายนาทีเติมได้นี่พี่น้องเงาเลย บ่ไปเลย ตกไหม เอา เอาหากันไปได้ สี่ เงา ตกน้ำ อ่าคนนี้ก็มาไว้สิได้ลาพี่น้องไปก่อนนะเนาะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่ไว้ยินดีเด้อ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อย แม่นว่าบ่ค่อยพี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะ ให้ออกก็ออกแต่หน้าเนาะบ่ได้ไปไสเลย ฝากกดแชร์กดไลค์ให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่ไว้ยินดีเด้อ แล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี